มาต่อกันที่วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับต้อนรับมาเยือนเอเวอร์ตันนะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับผม ก็เตะคู่นี้นะครับเตะตีสามนะครับอัตราต่อรองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกลบสิบนะครับผมผลงานการพบกันครับเอเวอร์ตันแพ้แมนยูไนเต็ดนะครับศูนย์ประตูต่อสองในลีกคัพนะครับผมเอเวอร์ตันแพ้แมนยูหนึ่งสามนะครับเอเวอร์ตันเสมอแมนยูไนเต็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผมแมนยูเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งหนึ่งแล้วก็เอเวอร์ตันชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ศูนย์นะครับผมก็พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับไม่ได้ห่างกันมากนะครับชื่อชั้นแมนยูไนเต็ดครับชนะเซาท์แฮมป์ตันมา เก้าศูนย์ นะครับระเบิดฟอร์มยิงกันแบบไส้แตกไปเลยนะครับผมแล้วก็เสมออาร์เซนอลครับในเกมเยือนครับ ศูนย์ศูนย์ แพ้เชฟยู หนึ่งสอง นะครับในบ้านนะครับผมชนะลิเวอร์พูล สามสอง ครับชนะฟูแล่มมา สองหนึ่ง เกมไปเยือนครับผมมาดูเอเวอร์ตันครับผลงานดีนะครับผมชนะลีด สองหนึ่ง ไปแบบสุดมันนะครับเกมที่แล้วนะครับแต่ว่าไปแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง ในบ้านนะครับผมเสมอเลสเตอร์ หนึ่งหนึ่ง ชนะเชฟเวน สามศูนย์ ครับแล้วก็ชนะวูฟมานะครับเกมออกไปเยือนสองประตูต่อหนึ่งครับผมสิบเอ็ด ตัวจริงของยูไนเต็ดครับวันนี้ครับ ก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะจัดระบบเดิมไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเพราะแบ็กสี่ตัวเล่นกันอย่างได้ลงตัวเหลือเกินนะครับผู้รักษาประตูครับดาบิดเดเกอาขวาอารอนวาบิสซาก้าครับลินเดเลิฟแม็กไวซ้ายเป็นลูกชอนะครับตรงกลางนะครับห้องเครื่องเป็นเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ครับเมสันกรีนวูดได้รับโอกาสครับโลเฟอร์นันเดสครับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าครับเอวิสันคาวานี่มาดูท็อฟฟี่สีเงินครับเอเวอร์ตันครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับผู้รักษาประตูเมสันโฮเกตครับเยลี่มีน่าไมเคิลคีลูกาดีนนะครับผมตรงกลางครับอัพกลายดูโลเก้ครับแล้วก็ซิลฟี่ซิกุสันครับอีโวบี้ครับวันนี้ก็น่าจะได้รับโอกาสนะครับอีกครั้งหนึ่งเล่นดีที่มากนะครับในกราบขวาเกมที่แล้ว เอาตัวประคองเกมใช้ฮาเมสโรดริเกสครับริชาริสันครับแล้วก็โดมินิกคันเวิร์ตเลวินครับมองยังไงครับวันนี้ ก็ชื่นชอบไปในส่วนของทางด้าน ยูไนเต็ดนะครับ เชื่อว่า วันนี้ถึงชนะก็ชนะเม็ดหนึ่งอ่ะไม่ขาดนะครับดังนั้นลุ้นรองไว้ดีกว่านะครับผม ชนะเชื่อว่าชนะไม่ขาด หนึ่งศูนย์ มาแน่ครับวันนี้ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ครับ วันนี้ชอบเอเวอร์ตันแบบสุดใจนะครับผมเผลอๆฟลุกๆมีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ด้วยแล้วครับผม วันนี้ให้ทีมรองทั้งสองทีมครับ